สวัสดีครับ ผมชื่อพิงพันธุ์ ครุฑดำรงชัยครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงกันครับ ด้านหลังผมนี่คือพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปดูกันว่าที่นี่มีจุดเด่นอะไรมั่ง และมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงชั้นที่ 1 ของพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยแล้วนะครับ ซึ่งชั้นนี้เราจะมีจัดแสดงตั้งแต่ระฆัง เครื่องส่งสัญญาณ โคมไฟ แล้วก็ตั๋วแบบแข็งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกตรงนี้คือเครื่องทางสะดวกครับ เครื่องนี้เอาไว้ส่งสัญญาณจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งโดยการกดปุ่มและส่งเสียงครับ เพื่อให้รถไฟรู้ว่าเรามาได้ แบบนี้ครับ สุดท้ายของชั้นที่ 1 ก็จะมี ตู้เก็บตั๋วรถไฟแบบแข็งครับ นี่คือตู้ที่ต้องมีทุกสถานีไว้เก็บตั๋วรถไฟแบบแข็งอยู่ข้างใน ซึ่งจะดูประมาณนี้ครับ ซึ่งข้างในก็จะมีตู้ ซึ่งจะมีตั๋ว หลายหลายอย่าง เราก็จะเอาตั๋วแบบแข็งแบบนี้นะครับ ซึ่งถูกใช้ในสมัยก่อนมาใส่ในเครื่องตีตั๋ว ซึ่งก็คือเครื่องพวกนี้ครับ เครื่องพวกนี้ถูกเรียกว่าเครื่องตีตั๋ว เพราะว่าเราเอาตั๋วพวกนี้สอดเข้าไปในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดันเครื่องไปข้างหลัง แล้วเครื่องมันก็จะตีกลับมาครับทำส่งเสียง แล้วก็จะทำให้เห็นรอยพับตรงนี้ครับ ซึ่งนี่ก็คือที่มาของคำว่าตีตั๋วครับ ต่อมาหลังจากที่เราได้ใช้แบบแข็งไปแล้ว เราก็มีการพัฒนามาใช้เป็นตั๋วแบบกระดาษครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วณปัจจุบันนี้เราเลิกใช้ตั๋วกระดาษอ่อนไปแล้วครับ ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นตั๋วกระดาษแข็งและตั๋วออนไลน์ครับ แบบนี้ พี่ครับพี่ครับสั่งอาหารครับ อ้าว แล้วตอนนี้เรามาถึงชั้น 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งชั้นนี้จะมีจัดแสดงของจำลองตั้งแต่จำลองรถไฟเป็นโมเดล หรือจำลองแม้แต่ห้องอาหารบนรถไฟครับ อย่างตอนนี้จุดที่ผมนั่งอยู่ ก็คือห้องอาหารบนรถไฟครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงชั้น 3 ของพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยแล้วนะครับ ซึ่งชั้นนี้เราจะใช้สำหรับเก็บเอกสารสำคัญที่เกี่ยวกับรถไฟและอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับรถไฟ และเป็นยังไงมั่งครับทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศของภายในพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาหยุดแค่นี้ครับ เพราะว่าผมจะพาทุกคนไปดูว่า สถานีรถไฟกรุงเทพยังมีอะไรจุดเด่นอะไรอีก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดที่น่าสนใจของสถานีรถไฟกรุงเทพแล้วนะครับ ซึ่งก็คือจุดที่ผมยืนอยู่นั่นเอง ตรงนี้เมื่อหลายปีก่อนเคยเป็นโรงแรมนะครับ แต่ว่าปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นออฟฟิศไปแล้วครับ เป็นยังไงมั่งสนุกไหมครับ วันนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความสนุกและได้ทั้งความรู้ไปด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาของผมหมดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องกล่าวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ